เทคนิคการใช้งานแอป GoodNotes 2022 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ GoodNotes จะเปลี่ยนเป็นแอปฟรีค่ะ สวัสดีค่ะฟีฟ่านะคะ จากช่อง Stationery on the table ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์เทคนิคการใช้งานแอปพลิเคชัน GoodNotes นะคะทั้งในแง่ของการวางแผนชีวิต Productive แล้วก็ Creative กันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ GoodNotes จะเปลี่ยนมาเป็นแอปพลิเคชันฟรีค่ะ ส่วนใครที่มีแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะคะ สามารถใช้งานต่อได้เหมือนเดิมค่ะ โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ไม่ต้องจ่ายรายเดือนหรือ Subscription นะคะ และก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าฟีเจอร์ฟรีสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าแอป GoodNotes ใช้ทำอะไรกันได้บ้างค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะ เราจะ preview ให้ดูสั้นๆนะคะว่าแอปพลิเคชัน GoodNotes ช่วยในการจัดการชีวิตและการเรียนยังไงได้บ้าง แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์เทคนิคการใช้งานแอป GoodNotes นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับปี 2022 ของเรากันค่ะ มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกเลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนมีการใช้ digital planner ในการวางแผนชีวิตกันอยู่แล้ว แต่นอกเหนือจากการใช้จด เขียน พิมพ์ หรือแผนงานแล้ว เราสามารถที่จะ create event ในแอปปฏิทินได้เลยนะคะ วิธีการทำนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราเปิดหน้าต่างคู่กับแอปปฏิทินค่ะ จากนั้นนะคะให้ใช้เครื่องมือ Lasso Tool หรือเชือกบ่วงนะคะ ในการเลือกอีเวนต์งานที่เราต้องการจะสร้างนะคะ แล้วก็คลิกค้างนะคะ แล้วก็ลากไปยังแอปปฏิทินแล้วปล่อยได้เลยค่ะ เมื่อปล่อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นอีเวนต์ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มได้เลยค่ะ การทำสิ่งต่างๆ ให้เป็นกิจวัตรประจำวันก็ถือเป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำให้เราสามารถจัดการวันของเราได้ดียิ่งขึ้น ทุกคนสามารถสร้างตาราง schedule ของตัวเอง ไว้วางแผนกิจวัตรประจำวันของเรา และปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเรา ให้เหมาะสมกับช่วงเวลาต่างๆ เช่น สัปดาห์เรียน สัปดาห์สอบ สัปดาห์ปิดเทอม โดยเรานะคะสามารถที่จะสร้างเอกสารใหม่แล้วเลือก template แพลนเนอร์แบบสัปดาห์ B จากนั้นก็เขียนตารางเวลาของตัวเองได้เลยค่ะ โดยเรานะคะสามารถที่จะสร้าง time boxing ได้ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ ให้เราสร้างเป็นกล่องข้อความหรือ text box ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราปรับขนาดช่องนะคะ ให้เข้ากับช่วงเวลาของเราค่ะ โดยการปรับสไตล์ของกล่องข้อความนะคะ สีพื้นหลังนะคะ หากกล่องข้อความเล็กนะคะ เราสามารถปรับระยะห่างของขอบในเพิ่มได้ค่ะ สำหรับ digital planner นะคะ ที่มี template มาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วเราอยากจะคุมโทนสีเดียวกันกับ planner นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้เทคนิค screenshot นะคะ หรือถ่ายรูปภาพหน้าจอนะคะ จากนั้นนะคะเราก็คัดลอกแล้วนำมาวางนะคะ ปรับขนาดนะคะ พื้นหลังให้พอดีกับช่วงเวลาของเราค่ะ มาทำสติกเกอร์เปลี่ยนสีได้กันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรามาเริ่มจากการทำเทปวาชิกันก่อนค่ะ ให้เราวาดสี่เหลี่ยมเล็กๆก่อนนะคะ โดยอาจจะใช้ปากกาขีดเป็นเส้นยาวๆแทนก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้ใช้เครื่องมือเชือกบ่วงในการปรับขนาดนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นค่ะ และเรานะคะก็จะใช้เครื่องมือยางลบโหมดใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือยางลบเฉพาะจุดนะคะ ในการมาตกแต่งมุมกรอบของเทปวาชินะคะ สามารถลบมุมกรอบนะคะ ให้เป็นแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ ตรงนี้ทุกคนสามารถออกแบบของตัวเองได้เลยนะคะ และเรานะคะก็ยังสามารถที่จะเติมลายดอทได้ด้วยการลบค่ะ โดยการปรับหัวยางลบนะคะ ให้ได้ขนาดตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็ลบ เป็นลายจุดแบบนี้ลงไปได้เลยนะคะ ซึ่งข้อดีของการทำแบบนี้นะคะ ก็คือการที่เรายังสามารถเปลี่ยนสีเทปวาชิของเรานะคะ เป็นสีอื่นๆได้ทุกสีทุกเมื่อเลยค่ะ เราสามารถเพิ่มเป็นส่วนประกอบ Element เก็บไว้ใช้งานนะคะ แล้วก็นำกลับมาใช้ตกแต่งได้ทุกเมื่อเลยค่ะ เทคนิคต่อมานะคะ ก็คือการวาดสติกเกอร์เองง่ายๆจากรูปทรงพื้นฐานเลยค่ะ เราลองมาวาดน้องชีสกันก่อนนะคะ โดยใช้โค้ดสีตามนี้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสามเหลี่ยมนะคะ ขึ้นมาอย่างละ1อันก่อนค่ะ โดยสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เราเลือกใช้สีเบอร์1นะคะ ส่วนสามเหลี่ยมนะคะ ให้เราเลือกใช้สีเบอร์2ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เลือกตัวสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เลือกปรับขนาดนะคะ โดยเราจะหมุนชีสนะคะ ให้เป็นตัวเอียงๆนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเลือกสามเหลี่ยมนะคะ มาประกบกันค่ะ ให้ได้มุมกันนะคะ แล้วเรานะคะก็จะใช้เครื่องมือยางลบนะคะ ในการลบส่วนที่เกินออกมานะคะ ออกไปค่ะ ให้สี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมของเรานะคะ มีรูปทรงคล้ายกับชีตมากที่สุดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้โหมดยางลบเฉพาะจุดนะคะ ในการตกแต่งขอบนะคะ ให้เกิดรอยแหว่งวงกลมค่ะ ให้เหมือนชีตนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เบอร์ 3 นะคะ ในการเติมเงาสีน้ำตาลนะคะ ให้เหมือนเป็นเงาของชีตค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้น้องชีตออกมาแล้วนะคะ ให้เราเลือกทั้งหมดนะคะ แล้วเพิ่มเป็นส่วนประกอบค่ะ เราก็จะได้น้องชีตนะคะ ไว้ตกแต่งงานไว้จดโน้ตได้เลยค่ะ เราสามารถนะคะที่จะสร้างไตเติลเก็บไว้ใช้งานได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะแก้ไขข้อความได้ด้วยนะคะ โดยวิธีแรกที่จะแนะนำเลยนะคะ ก็คือการทำ Element แบบ Text ค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ ให้เรานะคะ สร้างแถบสีขึ้นมานะคะ เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้เครื่องมือเชือกบ่วงนะคะ ปรับขนาดนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นค่ะ และเราก็สามารถที่จะเลือกสีตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะได้ให้มันมีพื้นหลังสีขาวแบบนี้นะคะ ก็ให้เรานะคะใช้เครื่องมือเชือกบ่วงนะคะ เลือกพื้นที่กระดาษเปล่าที่เป็นสีขาวนะคะ จากนั้นเลือกถ่ายรูปจากหน้าจอค่ะ แล้วก็คัดลอกนะคะ มาวางทับ พื้นหลังสีที่เราทำไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถใส่ข้อความและเลือกฟอนต์ที่ต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราสร้างหัวข้อแบบที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ ให้บันทึกเป็นส่วนประกอบค่ะ เมื่อเราจดโน้ตนะคะ ก็สามารถเพิ่มส่วนประกอบกลับมาใช้งานได้ทันทีค่ะ และเรานะคะยังสามารถทำหัวข้อโดยใช้ยางลบนะคะ มาทำเป็นลวดลายก็ได้ค่ะ โดยเรานะคะจะใช้ยางลบเฉพาะจุดนะคะ ในการลบนะคะ ให้ซูมเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วค่อยใช้ยางลบลบนะคะ เราจะได้เส้นยางลบที่เล็กกว่าปกติค่ะ เทคนิคต่อมานะคะ เราก็จะมาสอนทำหัวข้อแบบสีเทียนกันค่ะ หลังจากที่ iOS 15 นะคะ เราสามารถที่จะเปิด Quick Note ขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ ก็จะมีโหมดสีเทียนอยู่ค่ะ เราจึงจะนำโหมดนี้นะคะ มาทำเป็นหัวข้อตกแต่งโน้ตกันค่ะ ให้เรานะคะเขียนหัวข้อด้วยหัวสีเทียนนะคะ สามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เรานะคะลากกลับเข้ามาวางใน GoodNotes นะคะ และเรานะคะยังสามารถใช้เทคนิคเดียวกันนี้นะคะ ในการทำสติกเกอร์ตกแต่งได้อีกด้วยค่ะ เช่นการทำลายให้กับเทปวาชิทำกรอบตกแต่งนะคะ โดยให้เราวาดลายลงไปได้เลยนะคะ การทำด้วยวิธีนี้นะคะ เมื่อเรานำไปใส่ใน GoodNotes นะคะ จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนสีสติกเกอร์ได้ โดยที่กรอบหรือลายที่เราสร้างไม่เปลี่ยนไปด้วยค่ะ ทำให้เราสามารถสร้างสติกเกอร์ที่มีหลาย ๆ สี และยังเปลี่ยนสีไปเรื่อย ๆ ได้ด้วยค่ะ ตัวลายนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนนะคะ จากนั้นนะคะค่อยนำไปเพิ่มใน GoodNotes ค่ะ เราสามารถปรับขนาดนะคะ หรือ crop ลายนะคะ ให้ขนาดพอดีกันได้เลยนะคะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนสีนะคะ ตัวลายที่เราเพิ่มมานะคะ ก็จะไม่เปลี่ยนสีไปด้วยค่ะ มาดูวิธีทำสติกเกอร์โน้ตนะคะ แบบให้มีเงาแบบนี้กันบ้างค่ะ โดยเราจะสามารถใช้เทคนิคข้อที่แล้วนะคะ มาประยุกต์ใช้ได้ด้วยเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เราเข้าไปที่ Quick Note นะคะ แล้วก็ใช้ตัวไฮไลท์นะคะ รอบนี้เราจะปรับ opacity ให้ต่ำลงมานะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะวาดเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ พยายามวาดให้เป็นจัตุรัสนะคะ จากนั้นนะคะใช้เครื่องมือ select แล้วก็ลากกลับเข้ามาใน GoodNotes เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะได้เป็นตัวเงาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเงามันไม่ได้รูปทรงนะ เราปรับอย่างนี้ได้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เป็น Post-it แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะทีนี้เงาก็จะอยู่ที่ตอนเราวาดแล้วเนาะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถตกแต่ง element ของเรานะคะ ด้วยอีโมจิได้เลยค่ะ ใช้ตัวกล่องข้อความนะคะ พิมพ์ข้อความค่ะ โดยเราจะเลือกพิมพ์เป็นอีโมจิแทนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกตัวอีโมจิตัวนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มส่วนประกอบเข้าไปได้เลยค่ะ เราสามารถที่จะเอามาตกแต่งตัวโน้ตของเรานะคะ แบบนี้ได้เลย หรือจะตกแต่งเป็นเทปวาชินะคะ เป็นตัว Circle แบบนี้เนาะ เป็น Post-it นะคะ เป็นอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถใช้ตัวอีโมจิตัวนี้ได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเรามีสามารถเพิ่มเข้าไปใน Element แล้วค่ะ รู้สึกยุ่งทั้งวันจนไม่มีเวลาทำอะไร จัดการเวลาตัวเองไม่ได้ต้องทำยังไงดี หลายๆครั้งนะคะ ที่เรามีสิ่งที่เราต้องทำถาโถมเข้ามาเต็มไปหมด จนเลือกไม่ถูกว่าจะทำอะไรก่อนดี วิธีแรกที่จะแนะนำนะคะ ก็คือการบันบอร์ดค่ะ ออกแบบมาเพื่อช่วยให้เราเห็นภาพสถานะของงานที่ต้องทำหรืองานที่กำลังทำอยู่นะคะทำให้เราเห็นภาพรวมของงานทั้งหมดค่ะ วิธีที่2นะคะ คือ Eisenhower Matrix ค่ะ ตัวช่วยบริหารเวลาและจัดลำดับความสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เรารู้ว่าอะไรเราควรทำก่อนหรือหลังค่ะ
ตารางช่องที่1นะคะ คืองานที่สำคัญ แล้วก็เร่งด่วนค่ะ เป็นงานที่ต้องทำให้เสร็จในทันทีนะคะ เราควรที่จะจัดลำดับความสำคัญและลงมือทำทันทีค่ะ ตารางในช่องที่2นะคะ คืองานที่สำคัญค่ะ แต่ว่าไม่เร่งด่วนนะคะ งานประเภทนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นงานประเภทโปรเจกต์นะคะ หรือเป็นเป้าหมายระยะยาวค่ะ เป็นงานที่เรากำหนดเวลามาทำในภายหลังได้นะคะ ตารางช่องที่3ค่ะ เป็นงานที่เร่งด่วนนะคะ แต่ว่าไม่สำคัญค่ะ งานประเภทนี้นะคะ เป็นงานที่เรามอบหมายให้คนอื่นทำแทนได้ค่ะ ส่วนงานช่องที่4นะคะ เป็นงานที่ไม่เร่งด่วนแล้วก็ไม่สำคัญค่ะ งานประเภทนี้นะคะ เป็นงานที่เราจะต้องกำจัดทิ้งนะคะ หรือว่าทำให้น้อยที่สุดนะคะ
การเรียนรู้คือการ input รับรู้ข้อมูล แต่หลาย ๆ ครั้งที่เราอ่านหนังสือหรือเรียนรู้มากมาย แต่ไม่เกิดผลลัพธ์ใด ๆ ขึ้นมาเลย เพราะว่าเราขาดการ output ค่ะ output คือการเปลี่ยน input ออกมาให้เป็นผลลัพธ์ เช่น หากเราอ่านหนังสือ เราก็ควรจะเขียนรีวิวสรุปออกมา เล่าให้คนอื่นฟัง สอนคนอื่น หรือเทคนิคง่าย ๆ ก็คือการจดสรุปเป็นภาษาของเราเองค่ะ และกลับมาทบทวน 3 ครั้งภายใน 2 สัปดาห์ จะช่วยเปลี่ยนจากความจำระยะสั้นเป็นความจำระยะยาว โดยเราสามารถทำ output ได้ไม่ว่าจะเป็นจากการอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ การเรียนคอร์สออนไลน์ โดยหากมีลิงก์นะคะ เราก็สามารถแนบลิงก์เอาไว้ใน GoodNotes ได้เลยค่ะ โดยเราสามารถที่จะแนบลิงก์นะคะ เข้าไปใน แพลนเนอร์จดสรุปของเราได้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลามีอะไรเนี่ย เราสามารถที่จะคลิกกลับไปดูยังต้นทางได้เหมือนเดิมค่ะ โดยการที่เราคัดลอกลิงก์นะคะ จากนั้นนะคะมาเลือกบริเวณข้อความที่เราต้องการจะแทรกลิงก์ค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิกคำว่าลิงก์ค่ะ แล้วก็วางลิงก์ที่เราคัดลอกมาได้เลยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ถ้าเราต้องการจะเข้าลิงก์นะคะ ก็ให้คลิกค้าง แล้วก็เลือกคำว่าเปิดลิงก์ได้เลยค่ะ Gratitude Journal หรือการเขียนขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต จะช่วยเพิ่มความสุขในชีวิตให้เราได้ เทคนิคที่จะช่วยได้ก็คือการฝึกสังเกตเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ เราสามารถรู้สึกดีกับเรื่องเล็กๆได้ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เป็นใจ น้ำเย็นๆสักแก้ว การจดบันทึก ฝึกเขียนสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก่อนนอนทุกวัน เพียงแค่เขียนความรู้สึกขอบคุณก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกเชิงบวกขึ้นมา เป็นการย้ำเตือนตนเองให้มีสติ และหมั่นฝึกสังเกตสิ่งดีๆรอบตัว เมื่อเราหัดทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะเป็นการฝึกนิสัยให้รู้จักขอบคุณผู้อื่นไปด้วย ซึ่งเทคนิคนี้ก็เหมาะมากกับการทำทุกวันก่อนนอนนะคะ ถือเป็นการทบทวนวันของเราไปในตัวค่ะ ตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ GoodNotes จะเปลี่ยนมาเป็นแอปพลิเคชันฟรีค่ะ สิ่งที่จะทำได้ในเวอร์ชันฟรีนะคะ สามารถใช้งานแถบเครื่องมือได้ทั้งหมดค่ะ แต่จะกำหนดจำนวนเอกสารสูงสุดที่สามารถใช้งานได้ที่ 3 เอกสารค่ะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถดูได้ในลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ใช้งานแอปพลิเคชันนี้อยู่แล้ว มีแอปพลิเคชันนี้อยู่แล้วนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ไม่ต้องจ่ายรายเดือนนะคะ ซึ่งก็สามารถใช้งานเครื่องมือได้ทั้งหมดทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของการ support นะคะ ผู้ใช้งานนะคะ จะมี Customer Support ให้ความช่วยเหลือในทุกเวอร์ชันนะคะ แต่สำหรับเวอร์ชันเสียเงินค่ะ ก็จะได้รับสิทธิ์ให้ความช่วยเหลือก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ ส่วนใครที่อยากเริ่มลองใช้งานแอปพลิเคชัน GoodNotes นะคะ ก็สามารถโหลดใช้งานกันได้ฟรีๆเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทาง App Store นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย